แต่แวมไพร์อย่างพวกท่านลูมินัสนั้นไม่ได้กินมนุษย์จนถึงขั้นเอาชีวิตเลย ที่ทำก็แค่ดูดเลือดเพียงน้อยนิดเพื่อเป็นสารอาหารพอประทังชีวิต ยิ่งสำหรับพวกระดับสูงยิ่งไม่จำเป็นเลยสักนิดจะมีชีวิตอยู่ไปตลอดกาลยังได้ แม้ว่ามนุษย์พอยิ่งมีความสุขมากเท่าไหร่เลือดจะยิ่งมีรสอร่อยขึ้นเท่านั้น แต่การดื่มกินในปริมาณมากๆถือเป็นข้อห้ามที่ท่านลูมินัสเคร่งครัดที่สุด ทั้งกฎระเบียบและความเท่าเทียมของประเทศนี้ถูกรักษาไว้เป็นอย่างดีไม่เหมือนนานาประเทศฝั่งตะวันตก เพราะอย่างนั้นแล้ว เราจึงต้องปกป้องท่านลูมินัสเอาไว้ให้จงได้ เพื่อรักษาดินแดนในอุดมคติแห่งนี้ไว้
เมื่อคืนนี้น้องชายผมได้ตายไปแล้วครับ
ล้อเล่นหรือเปล่า รอยเข้าไปเข้าร่วมวอลโพกิสในฐานะจอมมารไม่ใช่เหรอ
เป็นเรื่องจริงครับฮินาตะ คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่ากลางดึกเมื่อคืนมีผู้บุกรุกนะและผู้บุกรุกคนนั้นเหมือนว่าจะสังหารรอยที่กลับจากวาโพกิสแล้วก็หลบหนีไป
เหรอ รอยไม่ได้กระจอกเลย ถึงจะใช้นามปลอมแต่ก็แข็งแกร่งพอที่จะใช้ชื่อจอมมารได้อยู่แล้ว หรือก็คือเจ้าตัวตลกนั่นแข็งแกร่งยิ่งกว่าจอมมารอีกงั้นเหรอ เอาไว้ก่อนเถอะ ขอแค่ท่านลูมินัสปลอดภัยก็ไม่มีปัญหา
ถ้าปัญหาแล้วก็มีครับ คนที่รับบทเป็นภัยคุกคามอย่างรอยได้ตายไปแบบนี้โอกาสที่ผู้คนจะลดความศรัทธาก็มีมาก แต่จะว่าไป ทั้งที่มังกรวายุคลั่งเวลโดราคืนชีพมาแท้ๆแต่ดูเหมือนมหาพงไพรแห่งจูรายังสงบสุขดีอยู่เลย
นั่นสิ ถึงฉันจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับมังกรมารมาก แต่การที่ป่ายังสงบอยู่ก็คงเป็นเพราะสลามที่ชื่อริมุรุนั่นหนีรอดจากฉันไปได้ไงล่ะ
ยังไงซะพวกกองทัพของฟาวมุสก็ได้สาบสูญไปหมดแล้วไม่ผิดแน่นอน ดูท่าจะเป็นศัตรูที่รับมือยากอยู่
คงมีแต่ช่วงที่ได้กักขังเขาไว้ในโฮลี่ฟิลด์นั่นแหละ อาจจะเป็นโอกาสทองที่จะกำจัดเขาได้มากที่สุดแล้ว
โดนยกเรื่องพวกพ้องมาพูดทำให้เผลอยั้งมือหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มีทาง เป้าหมายของท่านลูมินัสไม่ได้ตรงกันกับเจ้าสลามนั่นเลยแม้แต่น้อย เพราะงั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องฟังเขาพูดทั้งที่ตั้งใจลบเมืองให้หายไปเลยแท้ๆ
ทูตสวรรค์เคลื่อนไหว เหรอ
ใช่ ก็เล่นพัฒนาเมืองจนมันก้าวกระโดดขนาดนั้นนี่ต้องมีการเคลื่อนไหวแน่
ถ้าเป็นงั้นก็ยุ่งยากแล้วสงครามอสุราสวรรค์คราวหน้าอุตส่าห์ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องชนะขาดลอยซะด้วย
นั่นสินะ ถ้าโดนเร่งเวลาแบบนี้มันจะลำบากทางเราเอา
พอมาคิดคิดดูแล้วในด้านผลลัพธ์การที่คุณแพ้มาแบบนี้อาจจะถือว่าดีแล้วก็ได้
หมายความว่ายังไงกัน
มหาพงไพรแห่งจูราเติบโตขึ้นเป็นภัยคุกคามเพื่อที่จะรับมือแต่ละประเทศฝั่งตะวันตกและต้องรวมพลังกัน การที่รอยตายแบบนี้ คิดว่ามันน่าจะเหมาะเจาะให้เป็นศัตรูร่วมกันของมนุษยชาติหรือเปล่า
คิดว่ามันคงจะไม่ง่ายแบบนั้นนะสิ ถ้าคิดจะอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างปรองดองให้ได้แล้วก็ การทำให้มหาพงไพรอย่างจูราสงบสุขได้มันก็เป็นเรื่องดี แต่ว่า คนที่ส่งข่าวให้ฉันคือพ่อค้าจากทางตะวันออก ซึ่งได้นัดพบกันในคืนก่อนหน้านั้น
โอ้ เวลามันช่างประจวบเหมาะจริงๆ
ใช่ คิดว่าพ่อค้าคนนั้นตั้งใจที่จะหลอกใช้ฉันงั้นเหรอ ถ้าหากเป็นงั้น การที่ฉันไม่ได้ลบตัวตนริมุรุไปจากโลกนี้ก็อาจเป็นการดี ถึงจะเจ็บใจที่แพ้ก็เถอะ
จนกว่าเราจะเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ และคิดว่าน่าจะให้ที่ตรงนั้นเป็นเมืองกันชนให้เราจากฝั่งตะวันออกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้เจ้าริมุรุนั่นมีชีวิตรอดจากวาพัวกิสให้ได้ซะก่อนนะ
นั่นสิ สุดท้ายเจ้านั่นจะรอดกลับมาได้ไหมนะ
ถ้าลูมินัสเองก็กำลังจะกลับมาเร็วๆนี้แล้ว ถึงไม่ต้องรีบร้อน ผลลัพธ์ก็คงจะเห็นเห็นกันอยู่
ถึงการรายงานเรื่องความตายของน้องคุณจะน่าเจ็บปวดก็เถอะ
คงจะเศร้ามากแน่
ท่านไม่เหมือนกับฉันหรอก เพราะท่านผู้นั้นมีจิตใจดี
อืม ถ้าพูดแบบนั้นล่ะก็ ผมก็คงมีจิตใจไม่ดีนักแต่ที่น้องชายตายไปทั้งคน แต่กลับไม่ได้รู้สึกเศร้าเลยสักนิดเดียว